เอาครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทางเกม Cabal RED ได้ประกาศแล้วนะครับว่า coming soon อีกไม่นานนี้ครับ แต่เขายังไม่ได้บอกวันเวลาที่ชัดเจนนะครับว่าวันไหนเนาะก็เอาเป็นว่าเราต้องติดตามกันต่อไป ในคลิปนี้ครับจะมาแนะนำอาชีพทั้ง 5 อาชีพเลยว่าจุดเด่นจุดด้อยแต่ละอาชีพจะเป็นอย่างไร และมาดูการแปลงร่าง Battle Mode ของเวอร์ชัน Cabal RED ครับอาชีพอย่าง Fortune ยังเป็น meta เกมอยู่ไหมสำหรับเวอร์ชันนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นครับ UgPhone เป็นแอปบนระบบคลาวด์เพียงแค่เรามีมือถือ 1 เครื่องก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมนะครับหรือจะกลัวในเรื่องของเปลืองค่าเน็ตก็เช่นกันครับ UgPhone ช่วยในเรื่องตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP จะแพงนิดหน่อย แต่ว่าใช้ดีกว่าและก็สบายกว่าแน่นอนครับ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้า ID เกมของเพื่อนๆเติบโตช้า อยากเทพให้นึกถึงเจน้ำการค้า ร้านรับเติมเกมราคาถูก อยากเก่งอยากเทพแต่ stamina ไม่พอใช้ก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้เลยครับ เติมถูกเติมไวร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมามากกว่า 6 ปีแล้วครับ เห็นใครโพสต์ตัวเทพๆในกลุ่มอย่าไปยอมมันครับ อยากเติมเกมคิดถึงเจน้ำการค้า Top Up Center Cabal RED ในตอน Closed Beta นะครับเข้ามาด้วยกัน 5 อาชีพครับและในแต่ละสายอาชีพนะครับเขาจะล็อกเพศและก็ทรงผมนะครับก็ประมาณว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะได้ทรงผมเริ่มต้นของเขานะครับแต่สำหรับคนที่เติม costume หรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนทรงผมได้นะครับมาเริ่มที่อาชีพแรกครับ Force Chiller เป็นอาชีพบทบาทสายแท้งของเกมครับยิ่งในเวอร์ชันภาคเก่าเรียกว่าตัวนี้เป็นตัว late game เลยที่ทั้งถึกและ damage critical ของเขาแรงมากๆครับเป็นตัวโหดในตอนท้ายๆเกมเลยทีเดียว แต่ในเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มที่สกิลของเขาครับสกิลเกมนี้จะแบ่งตามเกรดนะครับสกิลเริ่มต้นก็จะเป็นระดับธรรมดาสีขาวขึ้นไปก็จะเป็น uncommon สีเขียว ต่อไปก็เป็น rare สีฟ้าแล้วก็ epic สีม่วงครับณตอน Closed Beta นะครับระดับ epic เนี่ยคือสูงสุดแล้วนะครับซึ่งก็จะมีสกิล ulti ของแต่ละตัวด้วยนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีสกิลที่ระดับสูงกว่านี้นะครับสำหรับ Force Chiller ก็มีสกิลโจมตีที่ค่อนข้างเยอะครับและก็เกือบทุกสกิลเป็นสกิลหมู่หมดเลยนะครับมี buff เพิ่มพลังป้องกันทั้งถึกขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นครับอันนี้เป็น buff ให้ตัวเองนะครับมีสกิลโซ่ที่สามารถดึงหรือว่าลากเป้าหมายเข้ามาหาตัวเราได้ครับเรียกว่าลากมาตบนั่นเองมี buff โล่เกราะ barrier ครับสกิลนี้จะเป็น buff เพิ่มให้กับปาร์ตี้เพื่อนในระยะใกล้ๆได้นะครับซึ่งเกราะ barrier เนี่ยมันก็จะช่วยในการป้องกัน damage จากประเภท monster ได้นะครับและเกราะ barrier เนี่ยจะมีค่าพลังของตัวมันเองด้วยครับต่อมาจะมีสกิลที่เป็นระดับ epic นะครับจะสามารถทำ stun ได้แล้วนะครับและก็สุดท้ายครับจบที่สกิล ulti ครับเป็นสกิลท่าไม้ตายทำ damage ถึง 140%ด้วยกันครับเป็น skill ปลดปล่อยพลังโล่ทำ damage แรงมากรอบตัวครับและทำ debuff ใส่ศัตรูในเวลาเดียวกันครับลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ลงขั้นหนึ่งนี่อยู่ที่ 5.2 วินาทีเลยนะครับแต่ละ skill เนี่ยมันจะมีการ up level ได้นะครับความแรงระยะเวลาต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก่อนจะไปสรุปของอาชีพ Force Shield นะครับเราไปดูอีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับซึ่งเป็นเรื่องที่ช่วยในความเก่งและบทบาทของตัวละครครับนั่นก็คือ Passive Skill ครับของ Force Shield นั้นจะมี Passive ที่เพิ่มเลือดครับเพิ่ม critical กายภาพครับมีเพิ่ม critical เข้ามาด้วยอย่างนี้แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัว late game ของภาคนี้ด้วยอีกหรือเปล่านะครับและเมื่อ skill ติด critical ครับมีโอกาส 25% ที่จะลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ลงด้วยครับประมาณว่าเป็น skill ทลายเกราะนั่นเองเนาะมีเพิ่มความแม่นยำการโจมตีกายภาพครับต่อมาทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆเมื่อถูกโจมตีครับมีโอกาส 15% 15% นี้คือ skill level 1เท่านั้นนะครับจะสะท้อนการโจมตีครับบอกเลยว่า skill นี้ไม่ธรรมดาครับและสุดท้ายอาจจะแปลแปลกๆหน่อยนะครับมันหมายถึงตัวเราเนี่ยจะต้านทานการดึงครับแสดงว่าอาชีพนี้จะต้านทาน skill เกี่ยวกับการดึงของ Force Shield ด้วยกันครับการดึงก็คือ skill โซ่หรือว่า skill ลากตัวละครนั่นเองครับและก็จะเพิ่มความแม่นยำของการดึงด้วยนะครับสุดท้าย Battle Mode ของเขานะครับจากถือดาบโล่ครับจะกลายเป็นหมัดยักษ์สองข้างสุดเท่ไปเลยครับสรุป Force Shield ข้อเด่นผมมองว่ายังเป็นตัว late game เหมือนกับภาคเก่าเลยครับมี passive เกี่ยวกับ critical เข้ามาด้วยมี stun มีลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ครับและตัวของมันเนี่ยยังถึกมากอีกด้วยเป็นแท้งแนวหน้าของทีมได้ในการล่าบอสหรือว่าการลง war ครับและเมื่อมันเพิ่ม rate critical เนี่ยผมคาดว่าตัวนี้น่าจะติด critical บ่อยด้วยนะครับยิ่งในช่วงหลังเกมเนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดครับข้อด้อยนะครับเช่นเคยครับคล้ายๆกับเวอร์ชั่นเก่าในช่วงต้นเกมเนี่ยจะช้านะครับฟาร์มช้าลงดันช้าทำ quest ช้าด้วยสรุปก็ประมาณว่าอาจจะทำช้ากว่าอาชีพอื่นนะครับและใน Cabal RED เนี่ยบาง quest นะครับมันจะมี quest ที่จำกัดระยะเวลานะครับถ้าตัวละครของเราเนี่ยดัน damage ได้ไม่มากพอนะครับก็อาจจะไม่ผ่าน quest ได้นะครับถึงแม้ว่าตัวเราจะทำ quest ได้ง่ายก็ตามครับเพราะว่าตัวเราถึกใช่ไหมเราจะตายยากครับแต่มันก็จบ quest ช้าเหมือนกันครับสรุปอาชีพนี้ผมว่าเหมาะกับสายเติมเลยยิ่งเติมยิ่งโหดแน่นอนทั้งตัวของมันเองเนี่ยถึกมากต้องหลายๆคนลุมนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่และก็มีโอกาสติด critical บ่อยด้วย อาชีพ Warrior มาต่อที่อาชีพสาย fighter ครับที่ตัวของเขานั้นมีทั้งความถึกสูงเช่นกัน ความถึกเป็นรองจาก Force Shield เลยครับ แต่เขาจะได้เรื่อง damage ที่สูงเข้ามาด้วยครับ มี buff ที่เพิ่ม Move Speed หรือว่าวิ่งไวครับ และก็มีโบนัสในการรับ damage ได้ลดลงครับ เวลาได้รับ damage เนี่ยจะมีโบนัสในการบั่นทอนนะครับทำให้ตัวของเราได้รับ damage ลดลงนั่นเอง ถ้าย้อนกลับไปในตอน Force Shield ใช่ครับ มี skill ดึงศัตรูเข้ามาใช่ไหมครับ แต่ของ War เนี่ยเขาจะกระโดดทิ่มเข้าไปหาศัตรูเลยครับ เรียกว่ากระโดดเข้าไปกลางวงได้เลย และเป็น skill ทำ damage เป็นหมู่ด้วยนะครับ แถม skill กระโดดนี้นะครับมีสถานะน็อกดาวน์ครับคู่ต่อสู้จะคล้ายๆล้มนะครับหรือว่ากระเด็นทำให้เสียจังหวะอยู่ชะงักไปพักหนึ่งเลยครับเป็น skill ที่สร้างจังหวะให้กับทีมได้นะครับในส่วนต่อมาเป็น buff ปาร์ตี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยครับมี skill ปล่อย debuff Fear ครับ Fear ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าช่วยอะไรได้ แต่ถ้าอิงจากหลายๆเวอร์ชันนะครับสถานะ Fear คือการลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้ลงครับ และ ulti ของ Warrior ครับ Terra Blade กระโดดทิ่มดาบลงมาสร้าง damage ถึง 530%ครับ และยังสามารถทำการดูดเลือดหรือว่าเด้งเลือดได้ด้วยครับ ยังไม่พอครับเขายังลดการต้านทานสถานะต่างๆ ของคู่ต่อสู้ลงด้วยครับ ผมว่าอาชีพ Warrior ในเวอร์ชันนี้นะครับ ได้ buff ขึ้นมาพอสมควรเลย เรามาดู Passive Skill ครับ มี Passive ในการเพิ่มเลือด เพิ่มเจาะเกราะกายภาพ และเมื่อโจมตี skill ครับ มีโอกาสที่จะเพิ่ม damage skill ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยครับ และ skill นี้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ การที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นยิ่งของเราดี มันจะเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ มี passive เพิ่มแม่นยำครับ และก็ Bloody Spirit ครับ เมื่อเราโดนโจมตีมีโอกาส 100%นะครับ คือติดแน่นอนคือการดูดเลือดครับ ซึ่งอันนี้เช่นเคยครับ ดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ อันนี้น่าจะโกงเลยนะเนี่ย สุดท้ายเพิ่มการต้านทานน็อกดาวน์ครับ หรือว่ากระเด็นนั่นเอง แสดงว่า passive skill สุดท้ายของทุกอาชีพนะครับ คือการต้านทานเอฟเฟกของสายชีพตัวเองนั่นเองครับ และเมื่อแปลงร่าง Battle Mode ครับ อาวุธของเขาจะกลายเป็นเคียวครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าเวอร์ชันเก่านะ เคียวในเวอร์ชันนี้จะเป็นด้ามเคียวที่มี 2 ข้างครับ ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย สรุปอาชีพ Warrior ใน Cabal RED นะครับเขาปรับให้อาชีพนี้มีความเด่นขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยครับ เท่าที่ดูทั้ง skill แล้วก็ passive skill นะ แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ในเรื่องการตีกระเด็นตีล้มอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มีเหมือนกัน และรอบนี้มีเน้นเจาะเกราะด้วยนะครับ รวมถึงการดูดเลือด damage น่าจะแรงเอาเรื่องครับ ถ้าเวอร์ชันเก่าๆ ตัวโหดๆ เพื่อนๆอาจจะคิดถึง Force Shield ใช่ไหมครับ แต่ Cabal RED ผมมองว่า Warrior เป็นอีกตัวหนึ่งที่late game ในเวอร์ชันนี้ครับ น่าจับตามองสุดๆ ไปเลยครับ นับว่าเป็นอีกตัวที่สายเติมสายเปย์น่าเล่นสุดๆครับ อาชีพ Wizard นักเวทสายโจมตีระยะไกลครับ damage รุนแรงพลังแห่งเวทมนต์ดินน้ำลมไฟ ชุดของอาชีพนี้สวยและเท่มากครับ มี buff เพิ่มพลังหลบหลีกให้กับตัวเองครับ มาดูที่ skill ธาตุไฟก่อนนะครับ นอกจาก damage จะรุนแรงแล้ว ยังทำให้คู่ต่อสู้ติด burn ด้วยครับ คู่ต่อสู้เนี่ยจะโดนเผาไหม้เลือดไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆเวลา 1 วินาทีนะครับ และก็จะมี skill ปล่อยน้ำแข็งต่างๆครับ แต่ที่เป็น skill เด่นๆเลยครับจะเป็น skill นี้ครับ skill Glacial ครับ skill นี้จะทำให้เราเป็นอมตะพักหนึ่งครับและจะลด move speed การเดินของคู่ต่อสู้ลง 50%หรือครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ และก็ยังทำการติด slow ด้วยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยทำอะไรได้ช้าลงครับ และก็มี buff ให้เพื่อนๆในทีมครับ buff นี้จะช่วย cooldown skill ครับ จะทำให้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ และก็เพิ่ม damage ของ skill ด้วย skill นี้ผมมองว่าเป็น skill สาย sup ที่ดีมากนะครับ skill ต่อมา Arctic Field ทำ damage แล้วก็แช่แข็งศัตรูได้ และท่าไม้ตาย ulti ของ Wizard ครับ Meteor อุกกาบาตไฟครับ damage แรงถึง 600%ด้วยกัน ซึ่ง damage skill ของ Wizard เป็น ulti ที่แรงที่สุดของเกม Cabal RED ณเวลานี้นะครับ ถ้ายิ่งย้อนกลับไปดู 2 ตัวที่แล้ว Warrior หรือ Force Shield นะครับ ความแรงจะอยู่ที่ประมาณ 530 กับ 540 ครับ แต่ Wizard แรงถึง 100%ด้วยกันครับและยังไม่พอยังติดสถานะ burn เผาไหม้ด้วยนะครับและยังเพิ่มเจาะเกราะเวทในอีกระยะเวลาหนึ่งด้วยกันครับ skill passive ของ Wizard ครับมีในเรื่องเพิ่มค่าหลบหลีกจากการโจมตีแบบ critical ครับถ้าคู่ต่อสู้โจมตีแบบติด critical มาครับเราก็มีโอกาสที่จะหลบหลีกได้นะครับมีเพิ่มพลังเจาะเกราะเวทครับและเมื่อถูกโจมตีครับจะมีโอกาสเล็กน้อยที่สร้างโล่ขึ้นมาครับมีเพิ่มความแม่นยำเวทครับและก็มี passive เมื่อเราใช้ skill จะลดเกราะคู่ต่อสู้ลงครับและก็ passive สุดท้ายครับเพิ่มต้านทานการแช่แข็งครับในส่วนของการแปลงร่าง Battle Mode ของ Wizard นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากครับที่เพิ่มมาก็จะเป็นแขนซ้ายครับจะกลายเป็นน้ำแข็งครับ Wizard ในเวอร์ชันนี้ยังถือว่ามีความเอกลักษณ์สาย damage ระยะไกลที่รุนแรงครับและมี buff เพิ่ม damage skill ให้กับทีมอีกด้วยมี skill ช่วยในการเอาตัวรอดบ้างนะครับอย่างอมตะและก็แช่แข็งครับรวมถึงเพิ่มหลบหลีกจากการโจมตี critical ครับ อาชีพ Frost Archer นักธนูครับเวอร์ชันนี้การโจมตีและ skill ต่างๆนั้นในทุกสายอาชีพนะครับจะโดนเป็นเป้าหมายกลุ่มซะส่วนใหญ่ครับแม้แต่นักธนูก็เช่นกันครับการยิงธรรมดาของอาชีพนี้ก็ทำ damage ทะลุโดนหลายตัวพร้อมกันได้ครับเริ่มต้นอาชีพนี้ยังไม่มีอะไรเด่นนะครับจนเริ่มมี skill ระดับ uncommon ขึ้นไปครับจะมีการยิงที่ติดพิษครับทำ damage ทุกๆ 2 วินาทีด้วยกัน มี buff เพิ่มโอกาสติด critical และก็ความแรงของ critical นะครับ buff นี้จะเพิ่มให้กับตัวเองนะครับ มี skill ปาระเบิดพิษครับปาแล้วติดพิษเช่นกัน มี skill ป่วนๆอย่างวางกับดักครับทำ damage แล้วก็ติด stun ด้วย มี buff เพิ่มให้กับปาร์ตี้ได้ครับ เป็น buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับ และก็มี skill ปาระเบิด stun ครับ มีโอกาสติด stun 50% ด้วยกันครับ ในส่วนของ skill ulti นั้นไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะ damage ก็ค่อนข้างเบาครับ damage อยู่ที่ 515%เท่านั้น เมื่อเทียบกับหลาย ๆ อาชีพที่ผ่านมาใช่ไหมครับ damage ค่อนข้างน้อยนะ แต่ข้อดีของ skill ulti ของ Archer นะครับเขาจะเพิ่ม critical damage ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ Passive Skill ครับ มีการต้านทาน critical damage นะครับ เพิ่ม damage กายภาพ และเมื่อใช้ skill ครับ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะเพิ่มค่าหลบหลีกครับ และก็มี skill เพิ่มความแม่นยำกายภาพครับ และต่อมา passive เมื่อเราใช้ skill นะครับ มีโอกาสที่จะเพิ่ม move speed หรือว่าวิ่งไวขึ้นครับ และสุดท้าย skill ต้านทานการ stun ครับ Battle Mode ของเขาจะใช้ปืน 2 ข้างนะครับ เป็นปืนยาวข้างหนึ่งแล้วก็ปืนสั้นข้างหนึ่งครับ สรุปอาชีพเป็นตัวที่มีความคล่องแคล่วสูงครับ แต่ตอนที่ผมเล่นรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ฝึกอาชีพนี้ให้ชำนาญผมว่าน่าจะเก่งได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ damage จากที่ลองเล่นในช่วง closed beta นะครับ ในช่วงต้นๆเกมเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ค่อยแรงหรือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ และในตอนที่เป็น Battle Mode ครับ มี skill กว้างไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็น skill หมู่แนวยิงทะลุไปด้านหน้าเป็นด้านตรงมากกว่านะครับทำให้มีข้อจำกัดในการเล่นที่รู้สึกค่อนข้างยากเหมือนกันครับ ซึ่งในช่วง Battle Mode เนี่ยมันจะยากในการเคลียร์ monster ลูกกระจอกหลาย ๆ ตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบอาชีพ Archer นะครับในเวอร์ชันนี้ถ้าอยากเล่นให้เก่ง ก็อาจจะต้องใช้ Step Skill Player ในการเล่นเยอะพอสมควรครับ ก็เป็นอาชีพที่สายโจมตีระยะไกลนะครับ damage ไม่ได้แรงเท่า Wizard นะครับต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ครับแต่จะได้เรื่องความคล่องตัวมากกว่าครับด้วย skill ที่มีท่า action ที่รวดเร็วครับไม่ต้องยืนร่าย และมี skill วางกับดักป่วนศัตรูได้ รวมถึงความแม่นยำที่มีสูงครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีของเขามีโอกาสน้อยมากที่จะยิงพลาดนะครับ หรือว่าไม่โดนนั่นเอง ก็ประมาณว่าใช้ skill ยิงพวกสายหลบได้โดนนะครับ อาชีพสุดท้าย Force Blader เป็นอาชีพที่ผมเล่นเยอะที่สุดนะครับ และใช้เวลานานในตอน closed beta ครับ และยังเป็นอาชีพที่บทบาทเปลี่ยนไปจากเวอร์ชันเก่าเยอะที่สุดครับสำหรับอาชีพนี้ แบบเปลี่ยน character ไปเป็นคนละขั้วกับเวอร์ชันเก่าเลยครับเพื่อนๆ เวอร์ชันเก่าตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าแห่งการ debuff ครับ แจกสถานะด้านลบแล้วก็ทำ damage ไปด้วยใช่ไหมครับ แต่เวอร์ชันนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เราไปดู skill กันครับ มี skill เพิ่ม buff นะครับให้กับตัวเอง เพิ่มในส่วนของเวท critical นะครับ และก็เวท cri damage ครับ และเมื่อเรามี skill ระดับ rare ครับ จะมี skill ที่ติดช็อตครับ คู่ต่อสู้จะทำอะไรไม่ได้ไปพักหนึ่งนะครับ มี skill buff ทีมครับ เพิ่มการร่าย skill และ move speed ไวขึ้นหรือว่าวิ่งไวขึ้นนั่นเอง skill buff นี้นะครับผมมองว่าจับคู่กับอาชีพ Wizard เนี่ยน่าจะทำได้ดีเลยครับ แล้วก็มี skill ช็อตอีกหนึ่ง skill ครับที่ทำให้คู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้เช่นกันไปแป๊บหนึ่งครับ และ ulti ของเขา skill Seal of Damnation คำสาปแช่งตาบอดทำ damage 510%ครับ ถ้ามองจาก damage เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ถือว่าเป็น skill damage ที่น้อยที่สุดนะครับ ในทุกๆอาชีพเลย damage น้อยพอๆกับ Force Archer เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ skill นี้จะช่วยลดความแม่นยำของคู่ต่อสู้ลงไปพักหนึ่งครับ ซึ่งขั้นหนึ่งอยู่ที่ 5.2 วินาทีด้วยกันครับ ผมมองว่ามันก็ลดได้ไม่นานเท่าไหร่นะ มาดูที่ Passive Skill ครับ เพิ่มการหลบหลีกครับจากการโจมตี critical นะ เพิ่มพลังเวทมนต์ critical ครับ และเมื่อเราถูก skill critical มีโอกาสเพิ่ม move speed วิ่งไวขึ้นครับ และก็ทีเด็ดเลยครับ passive ตัดขาครับ เมื่อเราออก skill ไปแล้วมีโอกาสที่จะลด move speed หรือว่าวิ่งไวของคู่ต่อสู้ลงครับ skill ตัดขานี้ผมว่าช่วยในการลงเป็นทีมได้ดีนะครับ ในการ guild war อะไรต่างๆเนาะสุดท้ายต้านทานการช็อตครับ เรามาดูในส่วนของ Battle Mode ครับ แขนข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาสูรนะครับ อีกข้างหนึ่งจะถือดาบครับ และมี skill blink เข้าหาคู่ต่อสู้ด้วย ซึ่ง skill blink ไปหาคู่ต่อสู้เนี่ยของ Force Blader มีทั้ง skill ที่เป็นปกติตอนที่ยังไม่เป็น Battle Mode นะครับ และตอนที่เป็น Battle Mode ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมว่า Cabal RED เวอร์ชันนี้นะครับเขาออกแบบคล้ายๆให้กับเป็นแนว Assassin สายเวทเนาะที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปล้วงตัวบางๆได้นะครับ และก็ตัดขาได้ด้วย นอกจากนั้นยังลดการแม่นยำตาบอดนะครับทำให้คู่ต่อสู้โจมตีไม่ค่อยโดนครับ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้มี debuff เยอะแต่เก่านะครับ แต่ก็ปรับหลายส่วนให้มีบทบาทขึ้นมา โดย buff ทีมของเขาเนี่ยก็ดีครับ เพิ่มการร่าย skill และก็วิ่งไวขึ้นครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกว่า damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับอาชีพนี้ แต่เล่นคล่องตัวเลยครับ ถึงแม้อาวุธจะเป็นดาบ แต่ skill ของเขาเนี่ยจะอยู่ใน range ระดับกลางก็เยอะนะครับ เป็น skill ที่สามารถเว้นระยะห่างได้นะครับทำ damage ได้พอสมควรด้วย ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปตีใกล้ๆ เกือบทุก skill นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวล่ากองหลังได้ดีเลย ล่าตัวบางๆได้ มี skill blink เข้าไปบทบาทคือ assassin ดีๆนี่เอง แต่อนาคตไม่รู้ว่าอาชีพ Blader จะเข้ามาหรือเปล่านะครับ อาชีพดาบคู่อาชีพนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาผมว่าตัวนั้นน่ะน่าจะเหมือน assassin ของแท้เลย และสรุปทุกอาชีพของ Cabal RED นะครับจะมี buff ที่เป็น skill เดี่ยวนะครับ และก็มี skill buff ให้กับทีมได้หมดทุกตัวนะครับ หรือง่ายๆทุกตัวเนี่ยจะมี buff หมดเลยนะครับ มันก็จะมี buff ที่มีสถานะต่างๆ ทุกอาชีพเลย บางตัวก็เป็น stun บางตัวก็เป็นติดพิษ บางตัวก็แช่แข็งอะไรก็ต่างกันไปเนาะสำหรับอาชีพที่สายทุนเยอะหรือว่าเติมเยอะเนี่ยอาชีพที่ผมมองว่าน่าเล่นแล้วก็น่าสนใจนะครับจะมี 3 ตัวนะครับนั่นก็คือ Force Shieler ครับเหมือนเดิม อาชีพที่ 2 Warrior ครับและก็ Wizard ครับ 3 ตัวนี้ผมว่าเด่นมากครับ ถ้าพูดถึง Force Shield ก็จะโคตรถึกครับ ใครก็จะเอาลงยาก ถ้าไม่ลุมนะ ยิ่ง Cabal RED เนี่ยมี skill โซ่ลากคู่ต่อสู้มาตบด้วยนะครับ เรียกว่าหนีไม่รอดแน่นอนครับ ต่อมาที่ Warrior ครับ Warrior เขามีคุณสมบัติในการเจาะเกราะครับ damage ก็น่าจะโคตรแรงเลยนะ แล้วก็ตัวของมันเองเนี่ยค่อนข้างจะถึกด้วยนะครับ เป็นรองแค่ Force Shield เท่านั้น และยังสามารถทำการดูดเลือดหรือว่าเด้งเลือดได้ด้วยครับ ส่วน Wizard มี skill damage เปอร์เซ็นต์ที่โคตรเยอะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบระยะไกลนั่นเอง ต่อมาสำหรับอาชีพทุนน้อยนะครับ แน่นอนว่าถ้านับเรื่อง PVP เนี่ยหรือลง war จะสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอนนะครับ อาจจะต้องเน้นไปเรื่อง PVE หรือว่าลงดันหรือว่าฟาร์มอะไรก็ได้นะครับ น่าจะได้อยู่ แต่ถ้าทุนน้อยอยากจะเล่นลง war หรือว่า PVP นะครับ แนะนำให้เล่นอาชีพที่สายโจมตีระยะไกลนะครับ อย่างเช่น Wizard หรือว่า Archer ครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปชนเองนะ และถ้า Frost Blade เนี่ยได้ไหมผมมองว่าน่าจะลำบากนะ Frost Blade ผมมองว่าเป็นตัวที่แบบต้องเติมเยอะเลยอะ่ะ แล้วก็เป็นสายล้วงนะครับ มันก็ไม่ใช่แนวชนโดยตรงเท่าไหร่ อาจจะไม่ดีเท่า Frost Shield หรือว่า Warrior นะครับ ผมว่าถ้าเติมเยอะๆเนี่ยไป Frost Shield Warrior แบบว่าเล่นเดินชนไม่ต้องกลัวตายเนี่ยน่าจะสนุกกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย เป้าหมายในการเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ต้องเลือกตัวที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ ใครชอบอาชีพไหนก็เล่นได้เลยครับ เพราะถ้าเราเลือกตัวที่เก่งๆไปเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่อยากเล่นเกมนี้ต่อก็ได้นะครับ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกับระบบเกม Cabal RED ต่อครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับ ขอบคุณทุกการรับชมเลยครับ วันนี้แอดไปก่อนครับสวัสดีนะ
저 녀석은 상급 아이스 워리어야. 강력한 적이니 조심해.